ถ้าเป็นท่านเสรีพิสุทธิ์ก็มากราบเท้าผม ยืนแล้วกราบเท้าผม แค่จะขอโทษมากราบเท้าต่อหน้าสื่อ
ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยมันสำหรับลูกหมีรู้สึกว่า มันไม่งามอะค่ะมันไม่มีใครเขาทำกันหรอกค่ะที่จะไปต้องกราบเท้าลูกหนี้ก็ เป็นลูกหนี้ที่แย่มากๆคงไม่ลดตัวไปกราบลูกหนี้ลักษณะแบบนี้หรอกค่ะไม่จำเป็น ค่ะ การที่เขายกตัวอย่างอย่างเงี้ยมันสำหรับลูกหมีรู้สึกว่า มันไม่งามอะค่ะแล้วมันไม่มีใครเขาทำกันหรอกค่ะที่จะไปต้องกราบเท้าลูกหนี้เพราะว่าลูกหนี้มาเอาเงินเราและการกระทำของลูกหนี้เนี่ยก็ไม่เคยตรงต่อเวลาแล้วก็เป็นลูกหนี้ที่แย่มากๆเป็นพฤติกรรมที่แย่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนคงไม่ลดตัวไปกราบลูกหนี้ลักษณะแบบนี้หรอกค่ะไม่จำเป็นแล้วก็ถึงจะใช้หนี้เสร็จแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไหว้แล้วค่ะคนแบบนี้เพราะว่า คุณคำพูดตอนยืมบอกว่าไว้ใจพี่เถอะไว้ใจพี่เถอะพี่เชื่อถือได้พี่การันตีแต่พอเรื่องเกิดขึ้น คือแบบ มันกระจอกมาก คือมันสำหรับเรานะคะมันกระจอกมากลูกหมีทำงานใหม่ได้ค่ะเงิน2 ล้านแต่5 ปีลูกหมีก็จะรอเงินก้อนนี้ค่ะคือเพราะมันเป็นเงินของลูกหมีโดยสุจริตแล้วก็ ช่วงนี้ลูกหมีไม่ได้โฟกัสเรื่องตรงนี้แล้วเพราะว่าลูกหมีเอาจิตเอาจิตเอาใจเอาเวลา ไปดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ทำมาหากินดีกว่าลูกหมีก็สร้างแบรนด์หมอนยางพารา ลำไทยบายรัศมีขึ้นมาตอนนี้ก็10 วันแล้ว เอาสุขภาพเราเอาสมองเราเอาความสุขเราความรื่นเริงของเราไปเจอคนดีๆดีกว่าและคนแบบนี้ประเภทแบบนี้ตอนนี้ลูกหมีก็เชื่อว่าชดใช้กรรมอยู่ เพราะกรรมอะที่คุณสร้างมา10 ปีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นผลที่ผ่านมาแต่ณวันนี้ลูกหมีเชื่อว่ามันเห็นผลแล้วกรรมมันก็จะอยู่ณตรงนี้ที่เขาต้องได้รับอะค่ะ ที่แถลงข่าวเพราะมันเป็นเงินของลูกหมีที่ต้องใช้และหมีต้องการ ที่ลูกหมีแถลงข่าวเพราะการกระทำแบบนี้มันเป็นภัยกับสังคม เพราะลูกหมีเห็นผู้เสียหายมันมากพอแล้ว4 คน วันแถลงข่าวเสร็จ ผู้เสียหายเพิ่มมาอีก6 คน แล้วก็ผู้เสียหายลูกหมีไปไหนทุกวันนี้ยังมีคนพูดออกมาเรื่อยๆว่าฉันก็โดนฉันก็โดนฉันก็โดนแต่คนพวกนี้เขาไม่ได้ออกมาเพราะอาจจะเป็นคนในสังคมแล้วก็ตัวเงินมันก็แค่หลักแสนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ไม่อยากออกมาพูดลูกหมีก็ยอมรับว่าลูกหมีขอเป็นตัวแทนค่ะเป็นตัวแทนที่อยากให้เขาหยุด พฤติกรรมแบบนี้เพราะว่า เกิดมาชาติหนึ่งก็คือทำเพื่อสังคมแล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์จริงๆว่าอย่าให้ใครยืมเงินคนที่มาคิดว่าหน้าตาดีบุคลิกดีดูภาพลักษณ์ดีมีหน้าที่การงานดีพูดจาหวานปากหวาน ต้องมีสติเพราะตอนนั้นลูกหมีไม่มีสติแล้วลูกหมีก็บอกแล้วเป็นบทเรียนที่หมีพลาดลูกหมีจะบอกว่าการที่เขามายืมเงินเราเนี่ยจะมีข้ออ้างใดๆว่าเอาเงินไปให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอันเนี้ยต้องมีสติว่า ถ้าเกิดเขามีจริงเขาไม่มายืมเราหรอกนี่คือข้อที่ลูกหมีพลาดลูกหมีถึงอยากออกมาให้สังคมรับรู้ว่าระวังตัวกันนะคะอย่าให้ใครยืมเงินค่ะ
คือขอโทษคือดูก็ยืนยันคำเดิมแต่มีคำว่าเพิ่มว่าขอโทษ มันใช่เหรอ
แล้ว
มันใช่คือเนื้อหาที่เขาคุยกันสองคนอ่ะ
อ่ะ
มีลูกหมีกับปูเนี่ยเขารู้โอ้ยนักกิ่งไม่ได้พูดเลย มีลูกหมีกับปูเขารู้กันอยู่สองคนเขารู้กันอยู่สองคนเขาคุยกัน
ผมถามแทน แล้วถ้าอย่างนั้นถามเลยว่า คุณปูคุณหารต้องการอะไรถึงจะดีพออ่ะ
เขาก็บอกให้เป็นการบ้านไงเป็นการบ้านแบบคุณลองคิดว่าคุณจะเยียวยาวิธีไหนแต่ไม่ต้องพูดเรื่องเงินนะ
เอ้า คำว่าไม่ต้องพูดเรื่องเงินแปลว่าอะไร
ไม่ว่าเอาเงินมาเยียวยาไม่ต้องพูด
แปลว่าไม่ใช่การเอาเงินมาขอโทษถูกไหม
ไม่ใช่เอาเงินมาหักลบนี่
แล้วไม่ใช่การอย่างเช่นว่าติดอยู่1.4 ล้านงั้นลดเหลือ1.2 ล้านแล้วกันถือว่าเป็นการขอโทษไม่เกี่ยวกับเรื่องตัวเลข
เลิกเลย
ไม่เกี่ยวนะ แปลว่าจะขอโทษด้วยวิธีการใด
จะทำไงแบบไหน
อย่างเช่นนะผมถ้าเป็นสมัยก่อนก็ลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์7 วัน
ไม่รู้ก่อนถ้าเป็นท่านเสรีพิสุทธิ์ก็มากราบเท้าผม
อะไรแบบนี้เหรอ
อยู่แล้วกราบเท้าผม แค่จะขอโทษมากราบเท้าต่อหน้าสื่อ แต่อันนี้
จริงๆนะเอาแค่ที่เราคุยอยู่ตอนนี้ทัวร์ลงผักแล้วนะ
รู้แล้วคือทัวร์ลงเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาอ่านข้อความแล้วให้ผมคุยกับลูกทัวร์ก็ได้อันนี้ผมลูกทัวร์หรือหัวหน้าทัวร์
สรุปผมถามณวันนั้นถ้าคุณลูกหมีบังเอิญซึ่งมันผ่านไปแล้วนะ จบที่1.4 ล้านจบไหม
ฮะ อะไรนะ
ถ้าวันนั้น
มันจบ